กูสอนจิตวิญญาณมึงเนี่ย กูแดกเหล้าทุกวัน อาทิตย์หนึ่งมี7 วัน กูแดก7 วัน เพราะกูสอนมึง7 วัน อีโง่ อีเหี้ย มึงอยู่ในซ่องกะหรี่เนี่ย พวกมึงห้ามด่ากู ถ้ามึงด่ากู มึงจะไม่ได้ความรู้จากกู เพราะความรู้ของกูเป็นความรู้ของความเชื่อ ถ้ามึงด่ากูเมื่อไหร่นั่นแสดงว่า กูทำอะไรไป มึงจะไม่มีทางเชื่อกูได้อีควาย มึงต้องพยายามเชื่อกูให้ได้ เพราะฉะนั้นมึงห้ามด่ากู ถ้ามึงอยากได้ความรู้จากกู อีโง่ คนที่ด่ากูนะ มึงโง่ที่สุด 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 กูไม่เคยเจ็บอีเหี้ย กูไม่มีอีโก้ มึงด่ากูอ่ะ มันไม่เกิดความหมายอะไร แต่มันส่งผลเสียต่อมึงเองอีสัตว์ มันทำให้มึง มีอีโก้เพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ ทำให้มึงกระด้างกระเดื่อง ทำให้มึงไม่เชื่อฟังกู เมื่อมึงไม่เชื่อฟังกู มึงก็จะไม่ทำตามกู เมื่อมึงไม่ทำตามกู มึงก็จะไม่ได้ความรู้จากกู กูจะบอก กูจะสอนมึงให้นะไอ้เหี้ย กูด่ามึงเนี่ย กูด่ามึงทุกครั้งเนี่ย ทุกวันทุกวันเนี่ย กูเหนื่อยนะเว้ย เพราะกูใช้อารมณ์ กูใส่อารมณ์ กูไม่ได้ด่ามึงหน้านิ่ง เสียงนิ่งโทนเสียงเดียวเหมือนพวกมึง ไอ้เหี้ย กูใส่อารมณ์จริงๆ เวลากูด่าใครนะ มึงห้ามสวนกลับมา ห้ามเถียงกูกลับมา ห้ามโต้กลับมา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆ ห้ามอ้างเหตุผล ห้ามบ่ายเบี่ยง ห้ามโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น มึงจะต้องยอมรับคำด่านั้น แล้วมึงต้องพูดว่ามึงเป็นอย่างนั้นจริงๆ มึงอาจจะไม่เห็นตัวเอง แต่กูเห็นมึง กูเลยด่ามึง ถ้ามึงโต้เถียงกู ถ้ามึงบ่ายเบี่ยง ถ้ามึงไม่ยอมรับนะ มึงจะปิดประตูตายให้กับวิญญาณมึงเอง อีโก้มันจะปิดประตูไม่ให้มึงมองเห็นตัวเอง อีสัตว์ มึงต้องยอมรับ มึงต้องแสดงออกว่ามึงยอมรับในสิ่งที่กูด่า การแสดงออกเนี้ยคือการเปิดประตูจิตใต้สำนึก เปิดประตูจิตสำนึกไปสู่จิตใต้สำนึก อีโก้มึงจะเปิดอ่ะ จิตสำนึกมึงจะเปิดอ่ะ เวลามึง aware หรือตระหนักแล้วว่าอีโก้มันเข้ามาน่ะ มึงจะตระหนักได้ด้วยตนเอง แต่ถ้ามึงสวนกลับ มึงไม่ยอมรับในสิ่งที่กูด่านะเหี้ย เวลาอีโก้เข้ามาในมึงปุ๊บ มึงจะไม่ตระหนัก มึงจะไม่รู้ตัว มึงจะไหลไปกับมันโดยมึงไม่รู้ตัว นี่เป็นข้อสำคัญที่กูจะบอกจะสอนมึง กูด่ามึงยังไงอ่ะ มึงห้ามเถียงกู มึงเถียงนะกูจับตบจับตบจับตบเหี้ย กูเหนื่อยนะกูด่ามึงอ่ะ เงินมึงโอนกูให้100 200เนี่ยไม่พอค่าสูญเสียอารมณ์ของกูหรอกอีสัตว์ อย่าให้กูด่ามึงบ่อยๆนะเหี้ย กูด่ามึงปุ๊บมึงต้องยอมรับปั๊บแสดงออกยอมรับว่ามึงเป็นอย่างนั้นจริงๆอีควาย มึงถึงจะเปิดจิตใต้สำนึกให้ลงไปจิตใต้สำนึกได้ เอ้ยมึงถึงจะเปิดจิตสำนึกมึงให้ลงไปจิตใต้สำนึกมึงได้ เวลาอีโก้มันมาปุ๊บมึงจะได้ aware หรือตระหนักได้ด้วยตัวมึงเอง ถ้ามึงปิดมึงไม่ยอมรับมึงโต้เถียงมึงสวนกลับกูเนี่ย มึงจะไม่มีความสามารถในการตระหนักเองได้เลย เพราะมึงปิดประตูไปแล้ว ปิดประตูจากจิตสำนึกสู่จิตใต้สำนึกไปแล้วอีควาย กูบอกมึงแล้วนะ ขอให้พวกมึงทำตามกูด้วย อีโง่ อีโง่อย่าให้กูต้องย้ำกูเหนื่อยนะเว้ย